สบายดีพี่น้องเมื่อสมุนสุคนไม่อนีมาพบมาบอกนอเักาวนอมื่อตะเฮียนเลยเนาะพี่น้องมื่อตะเฮีนตะกี้นี่เขาอยากจะนาเลยพี่น้องหอนดอไเมื่อตะเฮีนตะกี้พี่น้องเลยอไจะถอดเสื้ออดเอาไว้เกลือ and กดกามีใครกาเอาวราอินัสไตกาขอให้นําเพื่อนๆได้50 1000บาทสวัสดีค่ะก็มัวรักใจ FC ทุกทุกทางที่ติดตามน้องใจ ตเอดอเมื่อเนเอาสือ,อก่อนง <c oughs> ใจลินี้อน่อยนี่พี่นอ้องเอาพี่นอ้องสำหรับลิน้องสงใจเมื่อเยนกอลาไปก่อนสงใจกอลาปีกินข้าวก่อนพี่นอ้อง เอามาพกมาพกกออับกิหนามาสำหรับคลิปน้องสแตนนี่ขอลาไปก่อนกูหมวกกับใจเอฟซีทุกทุกท่านที่กดไ like, ลค์กดแชร์และกดติดตามมึงใจตัง้งแต่แรกที่สลายไปเฉลือกเอฟซีติดตามเยอะมากขอให้เอฟซีทุกทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงสำหรับคลิปนี้น้องสแตนนี่ขอ,ขอลาไปก่อนไม่ดีบายบาย